ก็ขอ test test ก็ขอสวัสดีครับ บรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน การแสดงต่อไปนี้ จะเป็นการแสดงเพลงฉ่อย ครับ วันนี้ต้องขออภัยครับหาซื้อเหล้าไม่ได้เลย ที่นี่กะจะไหว้ครูก็ไหว้ดิบไปก่อนครับเพลงฉ่อยของห้วยชันเนี่ยเป็นเพลงเก่าครับ เป็นเพลงเก่าสมัยสืบเนื่องมาจากทวารวดี เพลงฉ่อย ของห้วยชัน โบราณเอื้อง ชื่อ เรื่องเมืองทวารวดี สีน สมัย อยู่ทินอินบุรีกวีไทย สืบสมัย ได้อนุรักษ์ ภาคภูมิ ใจ ก็ขอให้พี่น้องฟังเพียงอมยิ้มเท่านั้นพอเพราะเพลงเก่านะเล่าเรื่องจากเพลงเก่านะจะไม่เหมือนโย่งเชิญยิ้มขออภัยด้วย 10 นิ้วก็ละคมขึ้นเหนือเกตไวยเทวันชั้นเทเวอีกประเทศพระไทย ในไทยวันจะไหวรายรัก อักษรก็มาปกรอนป้องกัน กายจะไหว
ลอยลากลอยลากอาบสอน
ลายลายลาย ให้มาปกรอนป้องกัน กาย
เอย
จะไหวพระพุทธเจ้าที่หลวงเขานิพพานได้เสือประยุ ทรงญาณมา80 ปี จะไหวพระโค สนโคพระโค นาดมจะไหวกาสากาสาสุสะสิบนิ้วรุกจะ ประนม
กาสา
ไหว
ธุสา กาสาเอ๋ยวัตุสาสิบนิ้วลูกจากเอ๋ยพนม